สวัสดีค่ะ ลูกค้าจำรัส งานสตางค์แท้งานทำเองทุกขั้นตอน ลูกค้าจ๋าวันนี้เปิ้ลมีชุดหยกนะคะ ลูกค้าเป็นสร้อยข้อมือหยกแล้วก็แหวนหยกนะคะ เซตนี้นะคะเป็นเซตตัวอย่างลูกค้าจ๋าปกติเปิ้ลจะจัดโปรคือเป็นแหวนตัว 350 คู่กับข้อมือนะคะ แต่วันนี้จัดให้เป็นแหวนตัว 400 เลยนะคะ ลูกค้าแต่เอามาลดราคาให้ลูกค้านะคะ เป็นเซตลดราคานะคะ ลูกค้าสามารถสั่งขนาดความยาวของสร้อยข้อมือได้นะคะ สามารถสั่งไซส์แหวนได้ งานทางร้านนะคะจัดส่งภายใน 5-7 วันนะคะ หรือถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็จะไม่เกิน 10 วันนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับเซตนี้นะคะ ปกติสร้อยข้อมือราคาอยู่ที่ 650 บาท แหวนอยู่ที่ 400 บาทนะคะ ลูกค้าราคาเต็มๆของน้องเขาก็คือ 1,050 บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 900 บาทนะคะ ยกเซต 900 บาท ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ add Line ได้ที่ 092 259 2878 นะคะ add Line มาได้เลยเปิ้ลรอพูดคุยนะคะ ลูกค้าจ๋าลดราคาเยอะมากลูกค้า งานสวยๆนะคะ ข้อมือสวยๆหยกเป็นสีอ่อนๆนะคะ ลูกค้าไม่เขียวเข้มเนาะหยกสีอ่อนๆเนี่ยจะดีตรงที่ว่าลูกค้าเป็นคนที่ผิวคล้ำหรือผิวขาว ใส่แล้วก็จะสวยเหมือนกันนะคะจะทำให้ขับผิวเนาะใส่แล้วไม่ดำลูกค้าจ๋า add Line ได้เลยนะคะ เซตนี้ 900 บาทเท่านั้นส่งฟรีปลายทางพื้นที่ห่างไกลขออนุญาตบวก 50 บาทนะ ลูกค้าสั่งไซส์แหวนสั่งความยาวข้อมือได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกว่าอุ๊ยทำไมไม่บอกว่าแหวนวงนี้ไซส์อะไรข้อมือยาวเท่าไหร่ คือเปิ้ลเน้นให้ลูกค้าสั่งนะคะ ตามความต้องการของลูกค้านะคะ สวยๆจ้า ตัวนี้ด้านข้างเราใส่เป็นเพชรสวีทให้นะคะกล้องไม่ซูมอ่ะซูมละสวยมากลูกค้าสวยมาก ตัวสายข้อมือนะคะ เราใช้เป็นสายเลสบาง สายเลสเล็กนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวสายเลสนะคะ มีการจิกลายนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆเลย สนใจทักได้เลยนะคะ ใครที่ add Line ไม่เป็นเนาะโทรเข้ามาเดี๋ยวเปิ้ล add Line ให้นะคะ 092 259 2878 ยกเซ็ต 900 บาทจ้า ขอบคุณมากค่ะ